เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับและกราบสวัสดีคนที่ไม่ได้ดูช่องของเราด้วยนะฮะกราบสวัสดีกราบสวัสดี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 ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวสกินใหม่ของ Cyclops กันนะครับผมอาจารย์โยดานะครับผมเป็นสกิน Star Wars ที่ผมได้บอกกับเพื่อนๆตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าเราจะมาทำคลิปวันนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเป็นอากัสนะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันว่าสกินมันจะสวยหรือมันจะยังไงนะครับผมแต่ส่วนตัวผมแล้วนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเกมแรกของผมเลยนะสำหรับการเล่น Cyclops นะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะ <laughs> บอกเลยนะครับว่าสุดจัดเลยนะครับผมนะสกินแพงไม่แรงได้ยังไงนะครับเพื่อนๆจำคำนี้ได้ไหมเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะครับว่าสกินแพงไม่แรงไม่ได้นะครับเพื่อนๆสกินแพงต้องแรงเท่านั้นนะครับถึงฮีโร่มันจะไม่แรงแต่เราก็ต้องทำให้มันแรงนะครับเพื่อนๆ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเกมแรกเลยนะเพื่อนๆไม่ได้ warm ด้วยครับบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่มี warm ครับคากุระเพื่อนรักว่าไงเพื่อน แม่คิดว่าจะเจอลุงนะฮะ <laughs> ตัวมันเตี้ยมากเลยนะครับผมอันเก่ามันก็เตี้ยอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าพอมาเป็นร่างสกิน Star Wars ร่างนี้ผมคิดว่าแม่งยิ่งเตี้ยเข้าไปใหญ่เลยนะแล้วดูครับการวาง skill หนึ่งฮะหรือการใช้ skill skill หนึ่งฮะถือว่า perfect นะสำหรับผมผมชอบครับ skill สองเนี่ยมันจะเป็นการใช้แบบว่า เอาก้อนหินนะครับเนี่ยเห็นไหมเอาก้อนหินขึ้นมาจากพื้นครับเนี่ยโอ้โหมันสวยมากแล้วมันมีแบบแสงสะท้อนแบบสีออกฟ้า เขาเรียกฟ้าอะไรวะนะครับช่างมันแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวผมพูดมากเดี๋ยวเพื่อนๆบอกไอ้เฮียนี่มึงพูดเฮียอะไรมากมายวะอะไรประมาณนั้นนะฮะ ฟาร์มกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะเราไม่รีบครับงานนี้เราชอบ late แต่เพื่อนๆแพ้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแพ้มาเรามีกัน point อยู่นะครับเพื่อนๆเราชิวๆอยู่แล้วฮะเกมแรกสำหรับวันนี้ครับ <laughs> แล้วก็เกมแรกสำหรับการที่ไม่ได้จับ Cyclops มาประมาณปีกว่าๆได้แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเคยทำคลิปประมาณสิบสองเดือนที่แล้วนะฮะ <laughs> บอกเลยนะครับว่าไม่ได้แตะเลยนะสำหรับ Cyclops เนี่ยเพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่มันไม่ได้ติดใน beta นะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นกันสักเท่าไหร่สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะแต่พอมี skin เข้ามาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าคนนิยมเล่นกันมากนะในช่วงนี้นะครับผมอาจจะนิยมแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับผมแต่ไม่ยั่งยืนตลอดไปนะครับเพื่อนอย่าไปไหลตามกระแสเขานะครับผมนะเออนะฮะเดี๋ยวจะตก rank รวมๆอย่าบอกว่าผมไม่เตือนนะครับเพื่อนๆ <laughs> ดักฆ่าให้หมดไอ้พวกที่ชอบเอา skin Star Wars มาแล้วบอกเลยเจอผมใน rank จะดักตบให้หมดเลย <laughs> แรงนะครับผมนะแรงแรงครับผม damage มันเป็น damage ที่แบบทรงพลังอยู่ครับนี่ครับเดินมาทำไมวะอ้าวจอน อ้าวอยู่ดีๆจอนก็เดินมาเฉยเลยครับเหมือนเดินมาให้ kill แบบเฉยๆแบบงงๆนะฮะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นปลาเกียวปลาเกียวปลาเกียวอือหือปลาเกียวปลาเกียวข้างหลังเข้าเอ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 ามันเอามันช่วยหน่อยปลาเกียวปลาเกียวเออฆ่ามันอีกทีเดียวกำจัดอือหือเกเจอร์สวยเออเกเจอร์ยิงสองได้อยู่ครับ แต่ว่าฮีโร่ฝั่งเราเนี่ยมันไม่มีแทงนะครับผมถามว่าปลาเกียวแทงได้ไหม no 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 นะฮะ ปาเกียวแทงไม่ได้นะครับปาเกียวมาเป็นฮีโร่ อ่าเขาเรียกว่าทำลายจังหวะศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ให้ศัตรูเนี่ยสามารถใช้ skill ใส่พวกเราได้นะครับ เป็นตัวทำลายจังหวะศัตรูนั่นเองนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวแทงนะครับ แต่ถามว่าเอามาวิ่ง roam ได้ไหม ก็เอามาวิ่งได้ถ้าเกิดจำเป็นนะครับ แต่ทางที่ดีไปยืน offlane มันจะดีกว่านะฮะ แต่ว่าการลงแข่งหลาย ๆ คนเขาก็จะปรับแผนในการเล่นนะครับผมแต่ละเกมนะฮะอาจจะเอาเป็นเอสเตมาวิ่ง roam ก็ได้ เออนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะฮะเอสเตแทงอ่ะ <laughs> ผมเจอเยอะนะ พวกเล่นเอสเตแทงเป็น roam อ่ะเล่นแบบเป็นเอสเตลาฟาเอลแล้วก็อีกหนึ่งตัวคือนักยิงอย่างเงี้ยโอ้โหแป๊บเดียวเกิดผมบอกเลยนะ นักยิงนี่แป๊บเดียวของฟูอ่ะคือแบบเลเวลห่างแบบห่างเหลือเกินอ่ะ รอเลยจ้ะรอเลยจ้ะ หมาม้าเราเล่นตัวนี้นะครับผมเฟเบอร์แล้วก็โดดมาแล้วหมาม้ายกสูงไว้ครับแบบนี้ ulti รอครับเรียบร้อยครับ ตามไปเลย อืมยังไง ไม่ได้ kill ด้วยครับผมนะ แค่หมาม้าเราได้ kill ก็โอเคแล้วนะครับหมาม้าเราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมเป็นนกเอี้ยงนะฮะ เพราะว่าคือตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อนานแล้วแหละก็เลยแบบ อยากให้หมาม้าเขาเปลี่ยนชื่อบ้างนะครับเพื่อนๆมันจะได้แบบว่าเท่ๆหน่อยนะฮะเป็นนกเอี้ยงเป็นภาษาที่แบบว่า ศัพท์เอ่อวัยรุ่นนะ <laughs> ศัพท์วัยรุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะก็จะมีตัวอักษรยิกยิกยักยักนะฮะหรือตัวอักษรพิเศษด้วยนะครับผมก็มาดิครับผม ulti ไปแล้วเอาหน่อยปาเกียวโอ้โหมันกระโดดหนีละจอนชิบหายแล้วกดชาล้างออกมาก่อนนะครับนี่แหละมึงรู้จักไฟขอบชาล้างมาใจเย็นเพื่อนเบเดตโอ้โหแล้วจะตายเอาจอนเออสวยครับ มันไม่ตามต่อครับจังหวะตะกี้ถ้าเกิดว่าไอเบเนตาเนี่ยมันกล้าเข้านะครับผมอาจจะไม่มีโอกาสที่จะว่าย warp กลับบ้านสวยๆแบบนี้นะ <laughs> โอ้โห สงสัยว่ามันคงแบบว่าเกรงใจบารมีของอาจารย์โยดาของเรานะครับเพื่อนๆงอแสงแสงลงแสงลงนะ <laughs> มามาเราเจอศึกหนักกว่าข้างล่างเนี่ย เจอกับกวินนะครับผมโดดพลาดชีวิตเปลี่ยนนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตายหรือเปล่าไม่น่าตายครับ น่าจะได้อยู่นะ ถ้าเราวิ่งเข้าไปดักจากด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆได้อยู่นะ ดักหลังเนี่ยดักหลังเนี่ยปาเกียวเข้าผมเข้า combo ชุดเดียวเอาโหคากุระ มันเช็คมันเช็คป่าครับ มันเช็คป่าครับแบบนี้ อยู่ไม่ได้แล้วครับ <laughs> มันเช็คป่าเว้ยไปแล้วกูอู้จอนอืมองไม่เห็นนะครับตะกี้ลืมมองแผนที่นะครับ ดีครับที่ไม่แบบว่ายืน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 อยู่แถวๆนั้นนะครับไม่งั้นจอนชนนี่เรียบร้อยครับชาล้างเราเหลืออีก cooldown ตั้งยี่สิบกว่าวิเลยนะ โอ้โชคดีไปครับ โอ้อาจารย์นี่มากับดวงจริงๆนะ ไซคอบร่างนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากครับมาดิครับผมเต่าเต่าตัวแรกเป็นของมันไปแล้วนะครับผมแต่ก็ยังบวกได้อยู่ครับเกเจอร์ว่าไงเพื่อนเราไม่มีแท้งแต่เราลุยได้อยู่ครับว่าไงคากุระเรียบร้อยเป็นเกเจอร์ได้ kill ไปครับผมแล้วก็ โอ้โหเดียวลอมได้เป็นจอนฝันไปครับส่วนเรานี่ไม่ได้อะไรเลยครับผมนะ เฮ้ย skin แพงมันจะแรงไม่ได้เหรอวะเพื่อนขอแรงหน่อยนะ ใจร่มๆครับผมใจร่มๆเดี๋ยวมันก็แรงครับเพราะว่าเซตที่เราจัดเข้ามาเนี่ยมันเป็นเซต damage ล้วนอยู่แล้วครับอือหือมาดิครับผมก็มาดิครับขออีกทีหนึ่งได้ไหมอีก kill เดียวสวยโอ้ยโดนเขาเรียกว่าโดนก้อนหินปาหน้าครับผมนะเบเนตาครับ ไปแล้วต้องไปก่อนครับขอ warp กลับบ้านกันสักครู่ครับ <laughs> โอ้สุดจัดนะครับผมมาแล้วหนึ่ง kill นะสำหรับเรานะครับหลังจากที่เราไม่ได้ kill มานมนานเลยนะครับผมตั้งแต่ต้นเกมครับแล้วดูสกอร์ช่วยเหลือผมอยู่ที่หกแล้วนะฮะปกติแล้วเวทเนี่ยไฟคอบเนี่ยโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือเนี่ยมันเยอะเยอะโคตรๆแล้วก็โอกาสที่ได้ kill เนี่ยมันแทบสูงเลยนะครับเพราะว่าจังหวะแบบมันสามารถลัดได้แบบสบายใจเพื่อนๆ skill สองเนี่ยมันมีตั้งห้าลูกนะครับผมนะ <laughs> มันก็เลยแบบสามารถโฉบเฉี่ยว อ่ากระเดียวดอได้นะครับผมก็คือโอ้โหคากุระเพื่อนรัก ไม่เอาแบบนี้สิใจร่มๆใจร่มๆเกมแรกของเราจะแพ้ไม่ได้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าแพ้เราก็มีกัน point อยู่นะครับเพื่อนๆก็เล่นมานมนานแล้วแหละกัน point ไปก็เลยขึ้นนะฮะน่าจะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งโอ้โหจอนจอยมาแล้วเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยมาดิครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับผมดูครับเนี่ย skill มันโคตรเท่เลยครับผมกวินนีเวลว่าไงอือหือหล่นเลยครับเฮ้ยเบเดตาช่วยหน่อยที่รักจ๋าสวยเออมึงรู้จักไหมไฟเบอร์สายฟันน่ะไม่รอดแล้วมึงโอ้โหแม่ง blink ออกข้างไปครับ step blink แบบเนี้ยมันเป็นพื้นฐานเลยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนชอบ blink ขึ้นหน้าครับโอ้โหแล้วโดนเอาสวยโอ้ได้สองเลยครับผมคากุระว่าไงตัวตัวไหมเพื่อน skill สองเข้าไปเจ็บเหลือเกินครับดูครับมาดิ ulti ไม่มีครับผม skill สองกำลัง cooldown ก็มาดิครับผมก็มาดิครับแล้วจะตายเอาหูยมึงโดนดาบศักดิ์สิทธิ์กูเข้าไปเป็นไงล่ะมึงเกือบครับเกือบครับถ้ามึงบวกต่อนี่มึงโดนกูแน่คากุระ skill สองถือว่า cooldown เร็วนะครับพอเราใช้ skill หนึ่งและ skill สองเนี่ย skill มันจะมีการ reset cooldown เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆมันก็เป็นอีกหนึ่ง combo นะครับเวลาเล่นเนี่ยทำให้ไซคอบเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำ damage ได้มากขึ้นนะครับผมสำหรับการใช้ skill combo นะฮะ skill combo ของผมเนี่ยก็จะเปิด skill สองทิ้งไว้แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งไปครับแล้ว skill สองมันจะ reset cooldown พอดีแล้วก็เปิดใช้แล้วก็มันก็จะ reset skill หนึ่งพอดีนะครับผมมันจะเป็นแบบ match กันแบบเนี้ยเพื่อนๆมันก็โอเคแหละ แต่ว่าเดียวลอมเรา kill ไปสองตัวแบบงงๆครับผมรูปเกมตอนนี้ก็บอกเลยว่าโอกาสที่เราจะชนะเริ่มมีแสงสว่างแล้วนะครับผมถึงเราจะไม่มีแท้งนะฮะแต่ว่าปาเกียวก็เดินเกมได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าการเล่นเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่แบบว่าการวิ่ง roam ครับทีมไหนวิ่ง roam ดีกว่าก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าครับแต่ว่าถ้า late game เนี่ยมันไม่ได้ครับผมมาดิถ้า late game เนี่ยจอห์นสันน่าจะได้เปรียบมากกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดไม่รีบจบเนี่ยเราอาจจะแพ้ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นแบบ นาทีที่สิบเอ็ด สิบสองไปแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเขามีแทงไงพอมีแทงเนี่ยเขาสามารถยืน skill เราฟรีๆได้นะครับแต่เราเนี่ยถ้าเข้าไปเนี่ยเจ็บทุกตัวครับผมบอกทุกทางครับโอ้โหแล้วเข้าไปแล้วเราโดนป้อมยิงอีกอะ <laughs> โอ้ตัวเล็กบอบบางขนาดนี้ป้อมยังยิงผมขนาดนั้นครับผมแล้วได้เป็นตัดเลือดเวทแล้วโอ้โหแล้วใครโดนชนไว้แหละมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับผมเก็บไปอีกหนึ่ง kill มาดิสวยครับมาดิครับผมก็มาดิครับดูความแรงครับผมโชว์โหดไปก่อนหนึ่ง kill สอง kill โอ้โหดาบฝักฟิตครับผมทะลุฮะทะลุทะลวงเลยครับผมนะโอ้โหสุดจัดจริงๆครับ โอ้โห warp โชว์ไปหน่อยมั้งเนี่ยนะฮะนี่ warp โชว์ไปก่อนครับนี่เป็นไงล่ะกระโดดด้วยเป็นไงโอ้โหโคตรเท่เลยครับผม skin เวลา warp เนี่ย แม่งกระโดดด้วยนะครับเพื่อนๆแบบ perfect ผมบอกเลยว่า perfect เลยนะฮะแต่กว่าตะกี้คือแบบดาบเรามันเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ไงเพื่อนๆมันได้มาจากสวรรค์นะฮะมันก็เลยปาแล้วมันชิ่งตุ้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 งโดนไปสองตัวนะครับผมนะ ก็อย่างว่าแหละครับผม skin แพงไม่แรงได้ยังไงนะครับผมคำนี้ก็ยังเป็นคำที่แบบว่าใช้ได้กับทุกๆ skin นะฮะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวหรอกพี่นะครับผมบางทีมันมี skin ที่ราคาแพงๆมันมีเออมันดีต่อใจโอ้โหโดนแล้วกูฉลางเพื่อนมาเด็มาเด็ชาล้างก็มีเว้ยโอ้โหแล้วปาเกียวมาจังหวะนี้สวยเรียบร้อยมาอีกหนึ่ง kill ครับก็วินว่าไงดีเพื่อนแล้วจอนจะตายจะตายหรือเปล่าอีกทีเดียวเท่านั้นโอ้โหแต่ว่าเบเนตาเข้าจากด้านหลังครับแต่เบเนตาก็ตายเหมือนกันโดนเกเจอร์ยิงครับโอ้จอนรอดเฉยครับผมนะเบเนตาเข้ามาตายแทนครับเขาเรียกว่ารักแทงฮะรักแทงก็ต้องตายพอแทงนะฮะ <laughs> ผมว่านะครับผมเอ่อให้แทงตายยังจะดีกว่าเป็นนักฆ่าตายนะครับเพราะว่านักฆ่าเนี่ยมันเป็นตัว damage หลักนะฮะ นักฆ่าตายก็บอกเลยว่าจบโจจื้อชื่อชื่อฉีครับ โอ้ฟันได้ป้อมไปแล้วไอ้นี่ก็ขยันตีป้อมจริงๆครับผมนะ ไม่สนอทีมครับสนอย่างเดียวครับผมนะขอป้อมไว้ก่อนครับเพราะว่าเกมแพ้ชนะอยู่ที่ป้อมครับทำถูกต้องเลยครับสำหรับฟันครับ ฟันเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ก็ถือว่าขนาดโดน nerf นะครับผมก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมเอาแล้วไปตีหลอดทำไมล่ะเพื่อนโอ้โหตายห่าแล้วโดนโดนล้านหลอดจบเลยนะกูบอกไว้ก่อนนะโดนตายตายตายหมดด้วยมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับอีกทีเดียวโอ้โหล็อกหลบได้ว่ะอีกฟิกสองสวยปาเกียวเรียบร้อยวิ่รอดแบบบุดหวิดครับแต่ว่าน่าจะเสียหลอดหรือเปล่าครับเพราะว่าจังหวะตะกี้คือมันตีหลอดกันสองตัวครับ ผมอุตส่าห์มายืนแอบแล้วเสียหลอดด้วยครับเป็นฟันที่ได้หลอดไปเอาแหละคดีพลิกครับผม <laughs> โอ้โหเกมนำมาโดยตลอดนะฮะยี่สิบสามต่อสิบสามนะฮะนำอยู่ประมาณสิบคิวได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องป้อมหรือเรื่องอะไรนี่เรานำหมดทุกทางครับแต่ว่าเสียหลอดตัวเดียวคดีพลิกเลยนะครับเพราะว่ารูปเกมมันก็ไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือมันมีแทงไงเพื่อนๆเนี่ยฟันมันก็แบบว่ามีหลายร่างนะครับเพื่อนๆเอาแม่งหน่อยว่ามึงห้าวเหลือเกินนี่นี่หัวทิ่มไปดิโอ้โหแรงเหลือเกินครับผมนะไฟขอบนี่เป็นไงก็บอกอยู่นะครับว่าร่างนี้มันโหดนะฮะมันโหดจำนับเลยนะครับผมเฉพาะร่างนี้ร่างเดียวนะครับเพื่อนๆจะไปเล่น skin epic ร่างอื่นไม่โหดนะฮะเฉพาะ Star Wars เท่านั้นนะครับผมนะจะเพิ่มความโหดให้กับตัวเองนะครับเพราะว่าดูครับ skill มันน่าแบบน่าเล่นมากแล้วเบนเนี่ยตามไปเพื่อนแล้วโดน skill สองแล้วเข้าไปตีหายเลยครับโอ้โห โคตรแรงแล้วผมไฟขอบโอ้โหดูฮะ คือจังหวะตะกี้ต้องบอกเลยนะครับว่าจังหวะสร้างฝันเลยนะครับผม เบเนตตา skill ulti เข้ามาครับแต่ว่าโดน skill สองของเราไปแบบเต็มๆเลยนะหมดหลอดเลยครับผมโอ้โหกวินเรียบร้อยกูสวยที่รักสวยเอามันเอามันเอามันอืมหนึ่ง kill มาอีกแล้วครับ kill กระจายครับ อย่าทำให้อาจารย์อาจารย์อะไรวะโยดานะครับผมนะโมโหนะฮะ <laughs> ชื่อมันงงๆนะอาจารย์โยอาจารย์โยดานะครับผมนะ โอ้จะพลิกคดีได้หรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็ดีครับที่เป็นหลอดแรกครับหลอดแรกมันก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าดูว่าจะมีใครที่จะเป็นโลมที่จะวิ่งขึ้นไปยอมตายแทนหรือเปล่านะฮะจังหวะนี้โอ้โหแล้วเข้าไปที่รักจ๋าระวังตายจ้าเอาเลยอืมตัวปลอมครับเรียบร้อยครับ แม่ครบเซตเลยกูนะฮะหนึ่งสองสามพอดีนะฮะตัวปลอมทั้งนั้นครับโดนเต็มๆครับผมนะโอ้แล้วเรียบร้อยครับกูละว่าไงเพื่อนอือหือจะตายก็ไม่ตายแล้วเบเนตาตามแบบนี้หายแล้วงานงอกครับ โอ้โห ไม่ไหวบอกไหวครับผมจังหวะตะกี้คือเราพลาดเองครับแล้วเข้าไปแล้วดูครับผมเขาดันป้อมกระจายเลยครับผมแล้วดูครับโอ้โหแล้วไปตายทีละตัวเกนเจอร์ก็ตายด้วยครับโอ้ยหมามาต้องใจเย็นๆนะครับผมในจังหวะแบบนี้ครับ โอ้โหเสียจังหวะเดียวนี่ป้อมหายหมดเลยครับ โอ้พลาดครับผมบอกเลยว่าการพลาดอันใหญ่หลวงเลยนะฮะในจังหวะตะกี้ครับ โอ้โหแล้วดูครับฟันอีกแล้วดูครับตีแรงมากครับผมฟันนี่ขนาดโดนกดนะฮะขนาดโดน nerf แล้วด้วยนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะขนาดไหนแล้วดูครับผมปาเกียวมันไม่ใช่ฝ่ายแท้งครับต่อให้คุณออกของแท้งมันก็ยืนชนไม่ไหวนะครับ ไอเทมของเราก็เริ่มมาเรื่อยๆครับผมไอเทมของเราก็ใกล้จะครบแล้วนะฮะ โอ้โหเอาแหละคดีพลิกแล้วครับผมโอ้พลาดช็อตเดียวเท่านั้นครับ ช็อตเดียวรู้เรื่องครับผมนะคือเราเสียหลอดมาแล้วช็อตหนึ่งแล้วเราไปตายด้วยแล้วผมตัวโหดด้วยเพื่อนๆแล้วไปตายแบบนี้จบเลยครับ โอ้โห ปัญหาคือฟันครับฟันนี่ตีแรงครับผมนะต้องเอาฟันก่อนครับถ้าฟันตามคิดว่าน่าจะคิวทีมฝั่งตรงข้ามได้แบบชิวๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าฟันเนี่ยมันมีหลายตัวครับฟันเอาบาลานซ์เข้ามาแก้ทางได้นะครับเพราะว่าการที่เรามีบาลานซ์เนี่ยนะครับผมมันจะช่วยให้เรานะครับผมอมตัวจริงของศัตรูนะครับผมหรือว่าถ้าเจอฮีโร่อากัสเนี่ยเราก็สามารถอมอากัสได้นะครับพอ เราอมปุ๊บพ่นออกมาปุ๊บนะฮะติด stun นะครับผม ulti ของอากัสก็จะหมดพอดีนะครับเพื่อนๆมันก็เอามาแก้ทางกันได้ครับหยวนๆกันไปครับนะสำหรับบาลาสช่วงนี้บาลาสไม่แบนกันด้วยครับจากสถานการณ์ตอนนี้ครับผมนะทีมเราเป็นฝ่ายบุกกันอย่างแบบหนักหน่วงนะฮะแต่ผมต้องมาแอบข้างป่าเลยครับโอ้กวินเพื่อนรักใจเย็นเพื่อนเอามาเลยอย่าไปกลัวครับมาดิครับผมก็มาเบเดตาเรียบร้อยครับผมสวยครับผมที่รักจ๋าแล้วได้คิวเบเดตาไปครับแต่ว่าทีมเขายังเข้ามาเสริมอยู่แล้วอยู่กันบึ้มบ้ามแล้วจะตายกันหมดครับก็มาดิครับผมก็มาดิครับไม่เคยกลัวเลยครับผมว่าไงฟันดีเพื่อนรักมาดิตามมาดิเพื่อนตามมาดิตามมาดิตามมาดิมาหนึ่งคิวมาแล้วครับผมเหลือคากุระกับจอห์นสันเท่านั้นครับมาดิคากุระเอาหรือเปล่าตัวตัวไหมล่ะเพื่อนไปอีกหนึ่งคิวครับตอนนี้เหลือแค่จอห์นสันกับกวินครับ โอ้โห skin แพงไม่แรงได้ยังไงนะครับผมแฮชแท็กกันให้หน่อยนะฮะคอมเมนต์กันเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมนะแฮชแท็กว่า skin แพงไม่แรงได้ยังไงนะครับ แต่ว่าเสียหลอดหรือเปล่าโอ้โหมันเอาหลอดอยู่ครับน่าจะเสียหลอดนะครับเพราะว่าเราไปทันหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าทันแล้วมั้งนะโอ้โหมัวแต่ไปเติมเลือดเนี่ย ทันหรือเปล่าเนี่ยทันหน่อยทันหน่อยเพื่อนทันหน่อยขอขอเออทันอยู่ครับมาดิก็มาดิครับแต่ว่าเราอยู่ตัวเดียวเท่านั้นครับต้องลากหลอดทิ้งมาก่อนครับหลอดทิ้งโอ้โหหลอดทิ้งหรือยังวะเนี่ย น่าจะทิ้งแล้วนะครับแต่ทีมเราตอนนี้กำลังเสริมเข้ามาอยู่ครับ ไปเลยครับผมปาเกียวครับบวกเลยเพื่อนบวกเลยอย่าไปกลัวครับผมขอได้ไหมหลอดขอได้ไหมเพื่อคดีพลิกครับผมสวยจอสันไปแล้วหนึ่งครับผมว่าไงดีกวินนีเวียโดลาคอโบเข้าไปหนึ่งและเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าฟันมาแบบนี้แล้วเก็บหมดดงแล้วโอ้ยมาดิครับผมก็มาดิครับผมฟันอีกทีเดียวอีกทีเดียวสวยฟันเรียบร้อยครับผมฟันตายครับเอาอีก skill สองโอ้โห skill สองไม่ทันครับ โอ้โหจุดจบไอ้เหลืองเลยครับแล้วดูครับผมฝั่งตรงข้ามเขาดันมาแบบยาวๆแล้วเป็นฟันด้วยครับเหมือนมันจะมีตายเกิดครับฟันเนี่ย โอ้โหและเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วฟันตีป้อมด้วยครับโอ้โหกูเดินเกมทั้ง โอ้โหเสียดายเพื่อนๆคือแบบ เชี่ยกูโหดมากอะแต่แพ้อะเพื่อนคือแบบ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยนะครับผม โอ้กูได้ใช้กันดาวเลยทีนี้นะฮะ แปดสิบเจ็ดนะฮะเราน่าจะได้เต็ม max เลยแหละเพราะว่าเราเล่นโหดมากครับผมเกมนี้ยอมรับเลยว่าโหดมากครับโหดเพราะ skin นะครับเพื่อนๆใครอยากมี skin สวยๆแบบนี้ก็สามารถเติมผ่านเว็บ Codashop ได้นะครับเพราะว่าเว็บ Codashop เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับสำหรับเติมเกม Mobile Legends นะฮะแล้วก็เกมอื่นๆนะครับผมนะยังไงก็ฝากเติมลิงก์ผ่านผมด้วยนะครับสำหรับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับไปละบ๊ายบาย